สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ครับจะมาชวนเปิดกล่องพัสดุนะครับที่เป็นเอ่อของขวัญนะครับที่เราสั่งมานะครับเพื่อเป็นของขวัญให้กับผู้ที่เกษียณอายุราชการในปีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องของขวัญ เปิดกล่องพัสดุพร้อมกัน นี่นะครับก็คือกล่องนี้นะครับ ยังไม่บอกว่าสั่งของอะไรมานะครับ เดี๋ยวไปเปิดพร้อมกัน แต่ว่าบอกเริ่มคร่าวๆไว้ก่อนว่าเป็นของขวัญนะครับ จากร้าน รักจังกิ๊ฟช็อปนะครับ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ มองเห็นไหมเอ่ยนะครับ บังหน้าไปแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวมาเปิดพร้อมกันจริงๆทำเป็นคลิปออกมาเพราะว่าเอ่อจะได้เป็นการเอ่อ unbox ด้วยแล้วก็ดูว่าของที่เราสั่งมาเอ่อเรียบร้อยหรือเปล่านะครับ ไปเปิดดูกัน อ่า เดี๋ยวจะบังหน้านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตยกลงมาข้างล่างนะครับ สภาพกล่องอยู่ภายนอกโอเคนะครับ เรียบร้อยดี เดี๋ยวมาดูของข้างในกันดีกว่าว่าเป็นอะไรครับ นี่ก็แพ็คมาอย่างดีนะครับ แพ็คมาอย่างดีเลยนะครับ อ่าโอ้มีห่อบับเบิ้ลมาด้วย มองเห็นลางๆแล้วเนาะว่าเป็นอะไรนะครับโอ้กลับหัว <laughs> นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ วางไว้ก่อน สองชิ้นนะครับ อันนี้ แล้วก็มีอีกสองชิ้นนะครับ เดี๋ยวมาแกะบับเบิ้ลออกนะครับ สภาพกล่องข้างในก็เรียบร้อยดีนะครับ ไม่มีบุบสลายครับ อ่า เรียบร้อย เดี๋ยวมาดูทีละชิ้นเลยนะครับ นี่ โอ้โอ้ไหลไหลครับ มองเห็นไหมครับ อันนี้ เป็นเอ่อผ้าคลุมไหล่นะครับ ผ้าคลุมไหล่ เป็นเอ่อผ้าฝ้ายทอมือนะครับ ของทางภาคอีสานเนาะ อย่างร้านรักจังกิฟต์ช็อปก็อยู่ที่เอ่ออำนาจเจริญนะครับ เขาก็แพ็กเกจของเขาทำเห็นไหมครับ สวย ก็ทำเอ่อออกมาเป็นในรูปของพวงมาลัยนะครับ แต่เผอิญว่าเดี๋ยวต้องเอาไปยึดกับกระดาษกาวข้างในเห็นไหมครับ อันนี้ชิ้นที่หนึ่งเรียบร้อยนะครับ ของอยู่ในสภาพที่ดีเรียบร้อยนะครับ สมบูรณ์ เก็บไว้ก่อน อันนี้เป็นสีอ๋อก็เป็นสี สี สีครีมนะครับ อันที่หนึ่ง ชิ้นที่สองนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ เป็นผ้าทอ แต่อันนี้เป็น สีชมพู ชมพูที่แบบชมพูไม่ไม่ได้แจ๊ดไม่ได้แจ๊ดมากเนาะ ชมพูแบบตุ่นๆหน่อยก็สีละมุนละมุนนะครับ เป็นสีค่อนข้างสุภาพนะครับ เดี๋ยวดูอีกสองกล่องว่าเป็นสีอะไรครับต้องค่อยๆแกะนิดนึงครับ เดี๋ยวมีดจะไปกรีดโดนกล่องข้างใน แล้วก็จะโดนมือด้วยไม่ใช่อะไร <laughs> อ่า อีกสองกล่องนะครับ อีกสองกล่องเป็น ก็เป็นเหมือนกันครับ เป็น เห็นไหมครับ อ๋อ อันนี้เขายึดมาให้แล้วนะเห็นไหม เป็นสีม่วงนะครับ อันนี้เป็นสีม่วงเลยนะครับ เป็นพวงมาลัยแบบนี้มีผูกโบให้ด้วยนะครับ อันนี้สีสวย และอีกหนึ่งชิ้น ชิ้นสุดท้ายนะครับ ก็คือเป็นผ้าทอเหมือนกันนะครับ สีฟ้านะครับ อันนี้นะครับ ก็เรียบร้อยครับ ทั้งสี่ชิ้นของเราของขวัญสำหรับผู้เกษียณอายุราชการนะครับ ก็แพ็กเกจค่อนข้างดีสวยเหมาะที่จะเป็นของขวัญให้กับผู้ใหญ่ในวันเกษียณอายุราชการ หรือว่าในโอกาสพิเศษอื่นๆต่างๆนะครับ ถ้าใครสนใจก็ไปติดตามในเพจของร้านรักจังกิฟต์ช็อปครับได้เลยนะครับ search เข้าไปใน Facebook รักจังกิฟต์ช็อปได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้คงต้องบอกลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวติดตามว่าครั้งหน้าจะมาแกะกล่องอะไรให้ดูอีกนะครับ บ๊ายบาย